เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม Sword of Legend Mobile กันอีกเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับลุงจะมาบอกให้ทุกคนหยุดก่อนนะท่านผู้ชมหยุดก่อนนะครับ ใครที่กำลังคิดว่าจะเอาตัวละคร สอง ดาวเขียวเนี่ยไปเป็นอาหารให้กับตัวละครหลักๆ เพื่ออัพเลเวลนะครับ คลิปนี้ลุงบอกให้หยุดก่อนนะ เพราะว่า ตัวละคร สอง ดาวเขียวเนี่ยเขามีประโยชน์มากกว่าที่ท่านผู้ชมหลายๆ คนรู้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกม Ni no Kuni Cross World Apex Legends Mobile Diablo Immortal โตหลัวต้าลู่สัปรยุทธ์วิญญาจารย์ วาย เอส ซิก Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น Free Fire เซเว่น ไนน์ ทู อาร์ โอ วี Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation พับ จี Mobile และอื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมไปถึงเกม Sword of Legend Mobile ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมไหนแล้วเราก็ลุงขอแนะนำเจ๊น้ำการค้านะครับ เปิดบริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปี เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจ๊น้ำการค้านะครับ ที่สำคัญเจ๊น้ำการค้า จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วเราก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าทำไมลุงถึงให้หยุดความคิดที่จะเอาตัวละคร สอง ดาวเขียวไปเป็นอาหารให้กับตัวละครหลักก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีประโยชน์เนาะเมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลุงจะ หาตัวละครสาธิตให้ดูสักหนึ่งตัวนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ตัวหลักของลุงเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะอัพไปเป็น ห้า ดาวเหลืองใช่ไหมท่านผู้ชม ห้า ดาวเหลืองเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวอะไร เราจะต้องใช้ตัวละคร สี่ ดาวนะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สามอ่ะอันนี้ยืนยันไว้ก่อน สี่ นะครับ ตัวที่สี่อ่ะยืนยันไว้ประมาณนี้เป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เราต้องใช้ตัวละครที่มีระดับดาว สี่ ดาวทั้งหมดด้วยกัน สี่ ตัวด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีลิงล่ะ เราจะทำยังไงท่านผู้ชมเออเราไม่มีลิงเราจะทำยังไงนะครับ มันสามารถใช้นะครับตัวละครที่แทนกันได้นั่นเองท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราไม่มีลิงสี่ดาวแบบนี้นะครับ ขอบสีม่วงแบบเนี้ยเนี่ยเอออันนี้เป็นสี่ดาวแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่มีนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ตัวละครที่เป็นระดับสีเขียวนะครับ ระดับสองดาวแบบนี้เลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหม อันนี้ลุงนำไปเก็บเลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมอ่าตรงขวาบนของเขานะครับเขาเขียนว่าเต็มก็คือเลเวลตันแล้วก็คือที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ เราเลือกมาหนึ่งตัวท่านผู้ชม เลือกมาหนึ่งตัวปั๊บแล้วเราก็ไปติ๊กตัวละครตัวอื่นๆที่ยังไม่ได้อัพเลเวลนะปุ๊บเห็นไหมตัวละครเขาก็จะเป็น สาม ดาวแล้วท่านผู้ชมอัพขึ้นไปเป็น สาม ดาวปั๊บก็ให้นะครับนี่ สาม ดาวแล้วท่านผู้ชม แล้วตอนนี้เราก็มีตัวละคร สาม ดาวแล้วใช่ไหมอ่าหนึ่งตัวแล้วนะครับที่ได้จากเจ้ากบนั่นเองนะครับสมมติว่าเราจะอัพตัวละครเจ้าลิงตัวนี้นะครับให้เป็นระดับ สี่ ดาวนะท่านผู้ชมอ่า เราก็ต้องใช้ตัวละครที่มีระดับสามดาวเหมือนกันที่มีเลเวลที่เราอัพแล้วเรียบร้อยด้วยการทำแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยการอัพดาวเพิ่มให้ใช่ไหมเราก็ใช้ตัวเขียวแบบนี้นะครับนี่ตัวเขียวแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้สามตัวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเราก็จะได้เจ้าลิงจ๋อสี่ดาวมาอีกหนึ่งตัวนะครับสามารถอัพได้เลยนะแต่ลุงขอเอากบออกก่อนแล้วกันนะลุงจะทำเป็นเซตเซตเซตกบเซตตัวอะไรอย่างเงี้ยเออให้มันเป็นเซต <laughs> ลุงจะได้จำง่ายๆโอเคนะอันนี้เราก็ทำมาเป็นสี่ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมสี่ดาวแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เรามีสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวอยู่นี่หนึ่งตัวแล้วเออมาเป็นหนึ่งตัวแล้วแบบเนี้ยเราก็วนลูปไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโดยการใช้ตัวละครที่เรา ไม่ได้ใช้งานซึ่งเป็นระดับสีเขียวสองดาวนั่นเองนะครับลุงก็จะไปดูตัวอื่นต่ออ่ะตัวนี้อ่ะปึ๊บอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นระดับ สี่ดาวเหมือนกันโดยใช้ตัวละครตัวนี้ใช้เจ้ากบแทนสมมติว่าเรามีเจ้ากบสามใบใช่ไหมเราก็อัพไปให้ลิงตัวนี้มาเป็นสี่ดาวหรือว่าจะทำเจ้ากบพวกนี้ ตัวละครระดับสีเขียวเนี่ยให้มันเป็นสี่ดาวก็ได้เหมือนกันท่านผู้ชมโดยการที่เราเนี่ยนำไปเก็บเลเวลใน dungeon ของตำหนักปีศาจนั่นเองนะครับหรือว่าตำนานปีศาจนั่นเองเนาะเขาจะมีสองระดับให้เราเลือกแต่ลุงแนะนำว่าให้เราพยายามมาเก็บในโหมดที่ยากเนาะระดับยากนั่นเองนะครับหา ขั้นที่เราสามารถลงไหวโซโล่ไหวนั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่ ไวมากนะครับตอนนี้ลุงรู้สึกว่าลุงจะไหวอยู่ชั้นสองชั้นสามมั้งลุงก็จำไม่ค่อยได้นะอ่ะงั้นลุงลงชั้นนี้ก่อนแล้วกันนะลงให้ดูก่อนประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ ปึ๊บ ทำให้ดูนี่อ่ะเจ้ากบของลุงเลเวลตันแล้วอีกหนึ่งตัวลุงก็ถอดออกไปนะครับ เห็นไหมอ่ะ ตอนนี้มีตัวละครสามดาวอยู่ซึ่งเราไม่เอานะครับเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยอัพนะ เดี๋ยวค่อยอัพ เราไปเลื่อนหาก่อนนะครับ ตัวละครที่แนะนำนะเขาจะเป็นพื้นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าพื้นฟ้าเนี่ยเราจะนำมาใช้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานำมาฟาร์มใน dungeon อันเนี้ย ตัวละครระดับพื้นฟ้าเนี่ยลุงจะติ๊กให้ดูหนึ่งตัวเห็นไหม ตัวที่สองปุ๊บมันลงไม่ได้ไงท่านผู้ชมมันลงไม่ได้นะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่ะมันลงไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเขาไม่อนุญาตให้เอาเราลงเพิ่มเนาะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นระดับพื้นฟ้าขึ้นไปเนี่ยเราจะลงหลายตัวไม่ได้ลงได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครพื้นเขียวหรือว่าสีเขียวสองดาวแบบนี้นะครับสามารถลงได้หลายตัวเลยเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับนี่ประมาณนี้อ่ะ เนี่ยเจ้าจิ้งจอกก็เหมือนกันพื้นเขียวอ่ะสามารถลงได้นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปต่อสู้ให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะตัดมาตอนที่เราจบด่านนี้ดีกว่าเนาะว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่หรือไม่ก็ดูยาวๆไปเลยแล้วกันแป๊บเดียวเนาะลุงจะใช้ตัวแบกซึ่งเป็นตัว damage หลักของทีมนะครับหนึ่งตัว เนาะ เป็นหนึ่งตัวที่สามารถแบกทีมได้แล้วก็ฟาร์มได้นั่นเองนะครับในด่านนี้ที่สามารถฟาร์มได้ไวนั่นเองนะครับตัวละครที่เราเอาลงมาเป็นตัวเด็กในการฟาร์มเนี่ยตายไปทั้งหมดแล้วท่านผู้ชมอันนี้ไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องมาสนใจว่าตัวเด็กเราตายแล้วเราจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี อันนั้นได้เหมือนกันนะ อันนี้สู้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบแล้วเพราะว่าลุงหาชั้นที่มันอ่อนหน่อยสามารถฟาร์มได้ไวประหยัดเวลานั่นเองนะครับ อ่าเห็นไหมได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วนะครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับซึ่งลุงได้มาจาก buff เนาะ buff อาหารลุงไปทำอาหารกินมามันก็เลยได้มาเป็น สองพันเก้าร้อย ที่จริงมันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย นะครับโดยที่ลุงไม่ได้ซื้อแพ็คอะไรที่มันเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเนาะลุงก็จะเลยจะได้อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับเห็นไหมต่อรอบเราก็ใช้ประมาณนี้นะครับนี่เราก็ต้องใช้ stamina ในการฟาร์มไปเรื่อยๆให้เลเวลเขาตันที่ ยี่สิบ นะครับแล้วเราก็ไปทำการอัพดาวให้เขานั่นเองนะครับหลังจากที่เราสู้ผ่านแล้วเราจะได้ตัวละครพวกนี้มาด้วยนะระดับสีเขียวเหมือนกันสองดาวเอามาไว้เป็นวัตถุดิบในการอัพดาวอีกเหมือนกันนะครับทำแบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆนะครับมันมีประโยชน์มากถ้าเกิดว่าเราไม่มีลิง เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีลิง ในการอัพดาวนั่นเองนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราไม่มีลิงที่จะใช้อัพดาวเนาะซึ่งตัวลิงเนี่ยมันก็จะหาค่อนข้างยากหน่อยถ้าเกิดว่าเป็นลิงสามดาวสี่ดาวขึ้นไปเนาะมันก็จะหายากสักนิดนึงนะครับในช่วงต้นเกมหรือว่าช่วงเกมเปิดใหม่ๆแบบนี้นะครับลุงก็เลยแนะนำ ให้มันเป็นทางเลือกนะครับสำหรับเจ้าตัวละครกบพวกนี้นะครับพื้นเขียวหรือว่าตัวละครสองดาวเขียวนั่นเองนะครับใช้แทนกันได้เนาะเสียเวลาสักนิดนึงในการฟาร์มเลเวลให้เขาแล้วก็เอามาอัพดาวนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ประหยัดเวลาแล้วก็เร็วมากนั่นเองนะครับหรือว่าเราจะกดอัพดาวฉลาดก็ได้นะนี่เขาก็จะจัดแจงให้เราเลยว่าเรา มีตัวอะไรอยู่บ้างแล้วเราสามารถอัพดาวเป็นระดับสามดาวได้กี่ตัวแบบนี้เลยนะครับเขาจะจัดแจงให้เราเรียบร้อยเลยเห็นไหม เจ้าลิงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่องไหนที่เราไม่ถูกใจเราสามารถติ๊กออกได้นะเราไม่เอาก็ได้แต่ในส่วนเนี้ย ลุง สนใจลุงก็เลยกดอัพไปเลยปั๊บเรียบร้อยนะครับนี่เราได้มาแล้วเนาะ ตัวละครกบสามดาวได้มาแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เราไปอัพดาวตัวละครที่มีเลเวลตันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าอะไรเราถึงกดอัพดาวเจ้ากบไม่ได้เพราะว่าเจ้ากบเลเวลยังไม่ตันสามสิบนะครับเราก็เลยกดอัพตรงนี้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครที่เลเวลตันอยู่แล้วเราสามารถเลือกได้เอาเจ้ากบมาเป็นวัตถุดิบปั๊บปั๊บเขาให้แบบนี้อัพดาวขึ้นมาเป็นสี่ดาวฟับเรียบร้อยนะครับนี่เราก็ได้สี่ดาวมากี่ตัวละหนึ่ง สอง สามแล้วนะครับ สามารถอัพได้นะประมาณนี้ละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของสองดาวเขียวที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนั่นเองนะครับเอาไปเป็นอาหารซะหมดแต่อย่าลืมว่าสองดาวเขียวมีประโยชน์อยู่นะอย่าเพิ่งตัดสินใจเอาเขาไปเป็นอาหารทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์ยังไงนะครับหรือว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับคลิปหน้าต่อไปลุงจะทำคลิปอะไรออกมาก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายคลิปนี้เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ